สวัสดีจ้า วันนี้ป้าดมจะตัดหญ้า บริเวณสนามนะคะ อุปกรณ์ก็มีเครื่องตัดหญ้าขนาดเล็ก เดี๋ยวเตรียมของสักแป๊บหนึ่งนี่จ้า นี่คืออุปกรณ์ในการตัดหญ้าของป้าดมนะคะนี่ เป็นเครื่องตัดหญ้าขนาดเล็ก ใช้แบต เวลาตัดก็ใช้แบต1ก้อน นี่ค่ะ ตัดได้ประมาณ 20-30 นาที ชาร์จแบตจนเต็ม นี่ถอดออก ก้อนก็ ก้อนใหญ่ค่ะ ก้อนใหญ่ ก็สั่งซื้อในราคาประมาณ 790 บาทจ้ะ นี่เมื่อก่อนราคาสูงกว่านี้อีก นี่กดตรงนี้ค่ะเวลาใช้ เสร็จแล้วก็มากด ตรงนี้นะคะนี่ ดำๆเนี่ย จับไปก็กดไว้ด้วย เหมาะมือค่ะไม่หนักเบาๆ นี่ เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเราที่ ชอบงานลุยๆนะคะ ทดลองดูจ้ะ เหมาะสำหรับในการตัดหญ้าที่ ไม่สูงนะคะสำหรับคนที่ชอบสนามหญ้าเตียนๆโล่งๆ ถ้าต้นหญ้าสูง ประมาณเข่าก็ไม่เหมาะ อาจจะตัดยากนิดนึง อันนี้หญ้าสูงประมาณ 5-6 เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ วิธีการตัดนะคะ วิธีการตัดป้าดมก็จะมี วิธีการโดยการตัดให้เป็นล็อก ตัดเป็นล็อกๆมันก็จะสะดวกและก็ง่ายในการ กำหนดพื้นที่ในการตัด ซึ่งจะดีกว่าที่เราตัดไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมาย นี่ถ้าเราแบ่งเป็นล็อกแบบนี้ ก็จะง่ายแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันจะเสร็จเร็ว เพราะเราได้กำหนด พื้นที่ในการตัดไว้เป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้นะคะ อย่ายกกล้องมาใกล้ๆให้ได้ดูชัดๆว่าตัดแบ่งเป็นล็อกอย่างไร นี่ค่ะตัดแบ่งเป็นล็อกแบบนี้ ส่วนด้านขวานี้ก็คือบริเวณที่ตัดแล้ว ด้านซ้ายคือยังไม่ได้ตัดค่ะนี่ยังไม่ได้ตัด ตรงนี้ที่เห็นเป็นร่องก็คือตัดแบ่งเป็นร่องเป็นร่องแล้ว เวลาตัดก็ตัดไปทีละล็อกละล็อก เราก็จะมีความชัดเจนในการตัดง่าย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่ เป็นล็อกได้ประมาณนี้ ก็อาจจะทำได้หลายล็อก ทำหลายๆล็อก แบตหมดจ้ะแบตหมด แบตหมดค่ะ แบตหมด การใช้เครื่องตัดหญ้าแบบใช้แบตนี้ถ้าจะให้ งานเสร็จต่อเนื่องก็คือต้องมีแบตสำรองค่ะป้าดมมีแบตสำรองไว้3ก้อน ก็จะถอดออกเลยนะคะ ก็จะใส่ก้อนใหม่เข้าไป เสร็จแล้วงานก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่ งานก็จะออกมาประมาณนี้ เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นแถวแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะตัดทีละล็อก งานของเราก็จะออกมาสวย ตัดทีละล็อกละล็อกค่ะ งานในสวนที่เสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หญ้าเรียบ ส่วนเศษหญ้าก็ไม่ต้องกวาดนะคะ เพราะว่าเอาปล่อยให้เปื่อยกลายเป็นปุ๋ยของหญ้าต่อไปในวันข้างหน้า สนามหญ้าสวยๆก็จะได้ประมาณนี้จ้า ส่วนนี้ก็คือส่วนที่ยังไม่ตัดก็ต้องตัดต่อให้เสร็จ นี่บริเวณนี้ตัดแล้วตรงนี้ยังไม่ได้ตัด ส่วนด้านนี้ก็คือตัดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ตัดแล้ว เหลือบริเวณตรงกลางนิดนึง นี่หากใครสนใจอยากมีสนามหญ้าสวยๆก็หาเวลาว่างหมั่นดูแล ใช้เวลาไม่นานค่ะ ใช้เวลาเพียงเล็กน้อย เราได้ออกกำลังกายด้วย นี่ให้ดูชัดๆระหว่างตรงบริเวณที่ตัดกับยังไม่ตัดตรงนี้คือตัดแล้ว นี่บริเวณที่ตัดแล้วส่วนบริเวณนี้ยังไม่ได้ตัดค่ะ นี่ไม่เหนื่อยนะคะ ไม่มีความรู้สึกว่าไม่เหนื่อย เพราะว่าเครื่องตัดหญ้ามันเบา นี่ ก็ค่อยๆทำไป ทำไปเหนื่อยก็พัก ไม่เหนื่อยก็ทำงานต่อให้เสร็จ ส่วนป้าดมก็จะทำงานต่อให้เสร็จจ้า เพราะว่ายังไม่เหนื่อย กับทำให้เรามีความเพลิดเพลินในการทำงานไปด้วย นี่จ้ะ เวลาทำงานเสร็จก็จะเพลิดเพลิน อันนี้คือเป็นวิธีการตัดหญ้าของป้าดมค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันนะคะ ไม่ใช่ป้าดมมาสอนวิธีการตัดหญ้าแต่ป้าดมมาเสนอแนะวิธีการตัดหญ้าของป้าดมว่า ใช้วิธีการแบบนี้ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ใครมีวิธีการดีๆ ก็ชี้แนะมานะคะ ชี้แนะมาเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันจ้า นะใครสนใจวิธีการนี้ก็ สามารถนำไปทำได้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมที่ส่งกำลังใจ รู้สึกว่าฐานจะอ่อน หากท่านใดมีวิธีการดีๆก็ เสนอแนะมานะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขอบคุณทุกกำลังใจพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านที่รับชมจ้า